เงินล้านติดบัญชีห้าวันเกิด ลาภใหญ่มากองถึงหน้าบ้าน กรรมดีส่งผล บุญกุศลนำพาให้ร่ำรวย อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ มีดวงชะตาดีมากๆ แถมดวงดาวดีๆ เข้ามาหลายดวง ทำให้ผลักดันชีวิต ทำให้ที่ผ่านมาที่เคยเหน็ดเหนื่อย หลังจากนี้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว จะมีข่าวดีเข้ามา ทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน โดยเฉพาะเรื่องของการงาน ถ้าลงทุนอะไรใหม่ๆ จะมีผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอน สามารถสร้างกำไรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ความรวยจะมาเยือนคุณภายในเร็ววันอย่างแน่นอน อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแปลงไปแบบสิ้นเชิง คุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน เรียกได้ว่าการงานปังมากๆ โดยเฉพาะอาชีพนายหน้าตัวแทนทั้งหลายจะมีโอกาสปิดงานได้ หรือใครที่จะกำลังสัมภาษณ์งานใหม่ มีโอกาสได้รับพลังงานที่ดี จะสามารถได้งานที่เหมาะสมกับคุณ ซึ่งช่วงนี้การค้าการขายกระโดดเด่นเช่นเดียวกัน จะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย โอกาสร่ำรวยมาเยือนถึงหน้าบ้านแล้ว อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ช่วงนี้ดวงการเงินของคุณเด่นมาก จะมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆ เป็นช่วงที่คุณหาเงินได้มากขึ้น มีเงินใช้แบบไม่สะดุด เรียกได้ว่าการเงินคล่องตัวดี สำหรับใครที่เคยเอาเงินก้อนไปลงทุนอะไรไว้ เร็วๆนี้มีเกณฑ์ได้เงินปันผลจากสิ่งที่คุณเคยลงทุนไป อันดับสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงการงานของคุณเดือนนี้ปังมาก มาในส่วนของด้านการทำงานเป็นทีม จะประสบความสำเร็จ โปรเจกต์ใหญ่ๆ จะสามารถผ่านพ้นไปได้ เดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และจะประสบความสำเร็จ มีเงินมีทอง อันดับห้า สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์ ด้านการงานจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณจะได้รับโอกาสที่ดีจากองค์กรที่คุณทำงานอยู่ รวมถึงเป็นช่วงที่คุณนั้นจะมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดแบบสุดๆ สำหรับใครที่ต้องไปติดต่องานสำคัญ หรือต้องเจรจาซื้อขายอะไรที่สำคัญแล้วก็ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายอย่างแน่นอน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ